ตำนานนรสิงห์มนุษย์ครึ่งสัตว์ผู้สังหารยักษ์ นรสิงห์เป็นภาคอวตารปางที่สี่ของพระนารายณ์ ตามเนื้อเรื่องในคัมภีร์ปุราณะอุปนิษัทและคัมภีร์อื่นๆของศาสนาฮินดู โดยมีร่างกายท่อนล่างเป็นมนุษย์และร่างกายท่อนบนเป็นสิงโต ซึ่งสาเหตุที่พระนารายณ์ต้องทรงแบ่งภาคอวตารลงมาเป็นนรสิงห์นั้นเกิดมาจากยักษ์ตนหนึ่งที่มีนามว่า ฮิรัญยักษิปุ ในครั้งบรรพกาลยังมียักษ์ตนหนึ่งฮิรัญยักษิปุมีความปรารถนาจักเป็นใหญ่ จึงได้เริ่มต้นบำเพ็ญตบะทุกกรกิริยาถวายต่อพระพรหม เพื่อขอพรให้ตนนั้นสมปรารถนาซึ่งหลังจากที่ฮิรัญยักษิปุ ได้บำเพ็ญตบะมาเป็นเวลานานที่สุด พระพรหมก็ทรงปรากฏองค์เพื่อประทานพรให้ โดยฮิรัญยักษิปุได้ขอพรให้ตนนั้นเป็นผู้ที่ไม่อาจตายด้วยน้ำมือหรืออาวุธของมนุษย์สัตว์ตลอดจนถึงเทวดา ไม่ตายทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ไม่ตายทั้งในเรือนและนอกเรือนไม่ตายบนพื้นดินท้องฟ้าหรือพื้นน้ำครั้นเมื่อได้รับพรจากพระพรหมแล้วฮิรัญยกสิปุก็เริ่มต้นแผ่ความยิ่งใหญ่ของตนเอง โดยทำสงครามกับทั้งเหล่าเทพและมนุษย์จนเกิดความวุ่นวายไปทั้งสามโลก จากนั้นฮิรัญยกสิปุก็ได้บังคับให้ชนทั้งปวงนับถือบูชาตน ดุจดังพระเป็นเจ้า ผู้ใดที่ขัดขืนก็จะถูกเข่นฆ่าทรมานอย่างเหี้ยมโหด ทว่าบุตรชายคนที่ห้าของฮิรัญยกสิปุ ซึ่งก็มีนามว่าประหลาด คำว่าหลาดนั้นสะกดด้วยทอทหารนะครับ ผู้เป็นบุตรคนโปรดกลับปฏิเสธที่จะยอมรับว่าบิดาคือพระผู้เป็นเจ้าโดยประหลาดนั้นมีใจศรัทธาเลื่อมใสพระนารายณ์หรืออีกพระนามหนึ่งคือพระวิษณุเป็นอย่างยิ่งและได้สวดมนต์บูชาสรรเสริญพระองค์โดยตลอด ฮิรัญยกสิปุ พยายามเกลี้ยกล่อมให้ประหลาดเลิกนับถือพระนารายณ์แต่ทว่ากลับไร้ผล ยอมอสูรโกรธจัดจนสั่งให้ทหารเอาตัวประหลาดไปกักขังและลงทัณฑ์ทรมาน เพื่อให้เลิกศรัทธาในพระนารายณ์ ทว่าในยามที่ถูกลงทัณฑ์นั้นอำนาจเทวะแห่งพระนารายณ์ได้คอยคุ้มครองประหลาดให้หลอดพ้นจากทัณฑ์ทรมานทั้งปวง จนเมื่อเวลาผ่านไปหิรัญยกสิปุก็หายโกรธบุตรชาย และให้นำตัวมาพบอีกครั้งที่ห้องโถงใหญ่ในปราสาทของเขาในเย็นวันนั้น ในเย็นวันหนึ่ง ทว่าเมื่อหิรัญยกสิปุพบว่าประหลาดยังคงมีศรัทธาในองค์วิษณุเจ้าก็เกิดความโกรธจึงได้ตะคอกถามบุตรชายว่า เจ้าเคยพูดว่าพระนารายณ์มีอำนาจสูงสุดและสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งถ้าหากเป็นดังนั้นจริงแล้วเขาจักอยู่ในเสาหินต้นนี้ด้วยหรือไม่ ว่าแล้วก็ชี้ไปที่เสาหินที่อยู่เบื้องหน้าบัลลังก์ ประหลาดตอบว่า พระวิษณุเจ้าทรงสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งรวมทั้งในเสาหินนี้ด้วย เมื่อได้ฟังคำตอบดังนั้นหิรัญยกสิปุก็เลือดขึ้นหน้าจึงบอกว่า ถ้าเช่นนั้น ข้าจะประหารองค์วิษณุของเจ้าให้ดู ว่าแล้วก็เอากระบองฟาดเสาหินอย่างแรง ทันใดนั้น เสาหินก็แตกออกเป็นสองซีกพร้อมกับเกิดเสียงดังกึกก้องกัมปนาทจากนั้นพระนารายณ์ในร่างของนรสิงห์ก็ปรากฏตัวออกมา นรสิงห์กำราบเหล่าไพร่พลของจอมอสูรที่อยู่ในห้องโถงนั้นอย่างรวดเร็ว และพุ่งเข้ากระชากตัวหิรัญยักษิปุลากไปยังธรณีประตูก่อนจับตัววางไว้บนตักแล้วกล่าวว่า เจ้าอสูรเจ้าเคยขอพรไม่ให้ตายในเวลากลางวันหรือกลางคืนไม่ให้ตายขณะอยู่ภายในหรือนอกเรือนที่อาศัย ไม่ให้ตายบนพื้นดินท้องฟ้าหรือพื้นน้ำไม่ให้ตายด้วยน้ำมือหรืออาวุธของเทพมนุษย์หรือสัตว์ใช่หรือไม่ ใช่เจ้าอสูรยอมรับเช่นนั้นยามนี้เป็นเพลาสนธยา ย่อมมิใช่ทั้งกลางวันและกลางคืนใช่หรือไม่ นรสิงห์ถาม ใช่ หิรัญยกสิปุพยักหน้ารับ ที่นี่คือธรณีประตูย่อมไม่ใช่ในเรือนและนอกเรือนใช่หรือไม่ เออใช่ และสุดท้ายเจ้าจงบอกมาทีว่าตัวข้านี้คือมนุษย์หรือสัตว์หรือเทพเทวา ท่านมิใช่ทั้งมนุษย์ทั้งสัตว์และเทพเทวาหิรัญยกสิปุตอบ เมื่อได้ฟังคำตอบจากหิรัญยกสิปุแล้วนรสิงห์จึงยกกรงเล็บขึ้นพร้อมกับคำรามอย่างดุดันเช่นนั้นกรงเล็บของข้านี้ก็หาใช่อาวุธของมนุษย์หรือสัตว์หรือเทพเทวาใดๆอีกทั้งยามนี้เจ้าอยู่บนตักของข้าย่อมไม่ใช่บนผืนดิน ท้องฟ้าหรือผืนน้ำอย่างนี้แล้วพรแห่งองค์พระพรหมย่อมมิอาจคุ้มครองเจ้าได้อีกต่อไปกล่าวจบนรสิงห์ก็ใช้กรงเล็บฉีกร่างของหิรัญยกสิปุและกระชากหัวใจออกมาจนหิรัญยกสิปุขาดใจตาย ตำนานได้เล่าต่อไปว่าหลังจากนรสิงห์ประหารหิรัญยกสิปุแล้วนรสิงห์ยังคงอยู่ในอารมณ์โกรธเกรี้ยวอย่างที่สุดถึงขนาดที่ว่าพระศิวะหรือแม้แต่พระลักษมีชายาขององค์พระวิษณุก็ยังไม่อาจยับยั้งได้ พระพรหมจึงขอให้ประหลาดสวดภาวนาเพื่อแสดงความมั่นคงในศรัทธาต่อองค์นารายณ์ ทำให้นรสิงห์สงบลงได้ด้วยพลานุภาพแห่งความภักดี จากนั้นนรสิงห์ก็เหาะกลับสู่สวงสวรรค์เพื่อคืนร่างรวมสู่องค์พระวิษณุเจ้าดุจดังเดิม